น้ำไว้สำหรับสรงองค์พระบรมธาตุตั้งแต่ยอดลงมาเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่รับฟังอยู่ในขณะนี้
วันนี้ถือเป็นวันฤกษ์ดีๆนะคะเรามาตรงกับวันที่ส่งพระธาตุพนม
มีความประสงค์ที่จะร่วมในพิธีดังกล่าวก็ขอเจริญพรได้
ขึ้นตรงปลายยอดพระธาตุด้วยนะคะ
สถานที่ในการประกอบพิธีนั้นปีนี้ทางวัดพระธาตุพนม
ตอนนี้เราถ่ายภาพขึ้น ส่งพระธาตุพนมขึ้น
ได้จัดเตรียมเอาไว้ที่บริเวณหน้าวัดพระธาตุพนม
สู่ปลายยอดพระธาตุนะคะ ถือเป็นโอกาสดีมากเลยนะคะ
หน้าพระวิหารพระแก้ว ส่วนท่านใดที่
ขออนุโมทนาสาธุ
อบน้ำหอมทางวัดขอประชาสัมพันธ์นะครับว่าเพื่อรดสรงองค์พระบรมธาตุ
เป็นน้ำอบน้ำหอมนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วท่านวัด
สาธ
อาภิเษกพิธีบูรพาภิเษก
ุขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
รดสรงองค์พระมหากษัตริย์ตั้งแต่รัชกาลที่ 7 เป็นต้นมา
สาธุสาธุสาธุ ตอนนี้เรา กำลังมา เวียนเทียนรอบพระธาตุพนมนะคะ โดยเวียน3รอบ ดูบรรยากาศหน้าพระธาตุพนม อำเภอธาตุพนมจังหวัด นครพนมนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 14 เมษายนนะคะเป็นเทศกาล สงกรานต์นะคะ ผู้คนก็มากราบไหว้สักการะ พระธาตุพนมกันล้นหลามนะคะ จริงๆแล้วองค์พระธาตุพนมเราจะมี เทศกาลกราบไหว้ ของพระธาตุพนมทุกปีนะคะ แต่ว่าเนื่องจากปีนี้เลยมาแล้วนะคะเราก็มาหน้าเทศกาล สงกรานต์แทน แต่ว่าผู้คนก็ไม่แพ้ หน้าเทศกาลที่ตอนมากราบไหว้เลยนะคะ คือ เทศกาลกราบไหว้พระธาตุพนมเนี่ย ก็ถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณ เดือนมีนาของทุกๆปีนะคะ
รับได้เลยนะ
แต่วันนี้ก็คือ มาใน เทศกาลสงกรานต์นะคะ แต่ว่าผู้คนก็แบบ ดูบรรยากาศนะคะ
รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของเราแล้วนะคะถ้าเราแจกหมดแล้วเรากลับเลยนะไม่มีการต่อรอบสองอีกแล้วนะคะนี่เลย
อัน ตรงนี้เป็นด้านหน้านะคะยังไม่เข้าถึงในองค์พระธาตุนะคะ เป็นบริเวณถนนด้านหน้าพระธาตุนะคะ เรา เดิน ชิมลางบรรยากาศด้านหน้าก่อนนะคะ
หลายคนนะที่ บอกว่า M150 ของเราเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปภายในบริเวณวัดพระธาตุพนมแล้วนะคะ เพื่อไปกราบไหว้บูชาขอพร แต่ผู้คนก็ล้นหลามมากเลยนะคะ แม้เป็นช่วงเวลาโควิด ผู้คนก็ยัง มีเข้ามากันมากมายเลยนะคะ เรากำลังจะเดินเข้าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุพนม อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นเทศกาลสงกรานต์นะคะเป็นวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะคะ เราก็มีโอกาสมากราบไหว้บูชาขอพร วัด พระธาตุพนมแห่งนี้นะคะ ซึ่งทุกๆปีก็จะมีเทศกาลไหว้พระธาตุพนมนะคะจะเป็นเดือนมีนาของทุกๆปีนะคะแต่ว่าวันนี้ เรามาในช่วงเทศกาล สงกรานต์นะคะแต่ว่าผู้คนที่มา นมัสการพระธาตุพนมแห่งนี้ก็ยัง มีเข้ามาเยอะแยะมากมายไม่แพ้ช่วงที่ เป็นหน้า นมัสการคือช่วง มีนาเลยนะคะ จริงๆไม่ได้มา วัดพระธาตุพนมมาบูชากราบไหว้นี่ ไม่ได้มานานมากแล้วนะคะก็ประมาณ 2-3 ปีได้นะคะ แต่วันนี้มีโอกาสมาก็ ถือเป็นโอกาสดีๆนะคะ พระธาตุพนม เป็นศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งอีสาน พระบรมธาตุที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทางพุทธศาสนาของนครพนม มาแต่โบราณกาล สร้างขึ้นเมื่อต้นพุทธกาลประมาณพ.ศ. 8 ในสมัยอาณาจักรศรีโคตบุตรเจริญรุ่งเรืองประดิษฐานอยู่บนภูกำพร้า ตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่งโขง เป็นสถานที่ครั้งหนึ่งพระพุทธองค์เคยเสด็จมาโปรดสัตว์น้อยใหญ่ ตามตำนานอุรังคธาตุกล่าวถึงพระมหากัสสปะ และพระอรหันต์500 องค์ ได้นำพระอุรังคธาตุ คือกระดูกส่วนอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากชมพูทวีป และท้าวพญา ผู้ครองนครทั้งห้าเป็นประธาน ในการสร้างที่ประดิษฐานอุรังคธาตุอันเป็นที่ตั้งของพระธาตุพนมในปัจจุบัน
ไว้สำหรับสงฆ์องค์พระบรมธาตุตั้งแต่ยอดลงมาปรารถนานั้นๆจงพลังสำเร็จจงพลังสำเร็จโดยทั่วหน้ากันเถิด
ตอนนี้เรา กำลังมา เวียนเทียนรอบพระธาตุพนมนะคะ โดยเวียน3รอบ ตอนนี้เราเวียนรอบพระธาตุครบ3รอบแล้วนะคะ เราก็จะมา กราบไหว้บูชา แล้วก็ขอพรพระธาตุนะคะ นี่ก็เป็นตู้รับบริจาคในวัดพระธาตุนะคะ
แล้วก็คุณดารุณีนินเอี่ยม บำรุงองค์พระบรมธาตุเจดีย์อีก
เราบริจาคไปแล้วนะคะพอเราบริจาคแล้วเราก็มาเขียนชื่อ
100 บาท ขอบคุณอนุโมทนาพี่น้องจากยโสธร
แล้วก็นามสกุลตรงบริเวณนี้นะคะเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ
เมืองบั้งไฟโก้แตงโมรสหวานหมอนขวานภาคเขต
เนื่องจาก
แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิเอาของดีครับอาจารย์พระครูพระนำเด้อ
เมื่อกี้เราบริจาคไปแล้วและเขียนชื่อไปแล้วนะคะ
เอาผ้า
ท่านใดที่รับฟังอยู่ขณะนี้อยากจะร่วม
จะพาเดินดูบรรยากาศภายในวัดนะคะ
ก็ขอเชิญกันได้ในท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยพรไปยังคณะเราทั้งหลายท่านที่มาร่วมในพิธีดังกล่าวนี้ตลอดถึงคณะพุทธศาสนิกชนทุกท่าน
นี่คือ บรรยากาศภายในวัดที่ผู้คน มาสักการะบูชาทำบุญไหว้พระ
ที่ร่วมในวันมหาสงกรานต์นี้เนื่องในวันปีใหม่ไทยขออำนวยอวยพรไปยังคณะเราทั้งหลายให้ประสบความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดแล้วต่อพระธาตุพนมก็ขอให้ความคิดความมุ่งหวังความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลัน
ที่วัดธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัด นครพนมนะคะ วันนี้ก็ เป็นวันมหาสงกรานต์นะคะ วันที่ 14 เมษายน
น้ำดื่มเนี่ยเด้อเป็นโรงทานของด้านนี้คุณ
สำเร็จ จงพลัน
2565 นะคะ
แม่ โรงทานในถังน้ำแข็งนี่แหละโรงทานในถังน้ำแข็งนะครับเข้าไปหยิบได้เลยน้ำเย็นๆ
ก็มีผู้คน มากมายนะคะ
ครอบครัววันนี้ได้มาร่วมทำบุญนะคะ
บอกกินน้ำเป็นโรคย้อนได้
นี่เป็นบรรยากาศภายในวัดนะคะ
เป็นทุนนะคะเป็นจำนวนเงินอีก100 บาทอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
วันเกิดด้วยนะครับเพราะว่าท่านก็ถือว่าเป็นเทวดา
เราเดินออกมาแล้วนะคะ เดินออกมา นอกบริเวณวัดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาให้อาหารปลากันนะคะ นี่ เราจะมาให้อาหารปลา ที่สระภายในบริเวณนอกบริเวณวัดนะคะ แต่ก็อยู่ใกล้ๆกับบริเวณวัดนะคะ เจอแต่สิ่งที่ดี ขอให้ข้าพเจ้ามีโชค มีลาภมีโชค มีชัย ขอให้ข้าพเจ้าได้มีช่องทางทางทาง ขอสิ่งดีๆขอให้ สบายสบายใจ อ้าวเจ้าปลาเจ้าปลาโอ้โห ดูปลา น่าจะเป็นปลานิลใช่ไหมนะโอ้โหตัวใหญ่มากเลย เสร็จแล้ว บรรยากาศภายนอกบริเวณวัดนะคะมีร้านขายของ เยอะแยะมากมายเลย ดูของฝากนะคะ ที่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะคะ เยอะมากเลย มีร้านขาย เสื้อผ้านะคะ ร้านของฝาก เยอะแยะมากมายเลย ดูร้านของฝากนะคะ โอ้โห สวยงามทั้งนั้นเลย ร้านของฝากร้านของฝากร้านเสื้อผ้า เยอะแยะมากมายเลย ดูเสื้อผ้าเด็กนะคะ น่ารักมากเลย โอ้ยตรงนี้มีหมวกด้วยอ่ะ นี่สวยงาม กันแดด ของขายเยอะมากเลยอ่ะ ดู อุ๊ยดูหมวกอันนี้ก็สวยอ่ะ กระเป๋า เสื้อผ้ามีหลากหลาย รูปแบบ ก็ได้พาทุกคนมาสักการะองค์พระธาตุพระนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และขออานิสงส์ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ ก็ขอส่งไปถึงทุกคนให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ